1 2ครับ12มีแล้ววางครับ มีซ้ำวางซ้ำนะมีเบิ้ลวางเบิ้ลเลยนะครับ
แผ่นกระดาษกินได้เนี่ยมันก็จะละลายในปากเลยค่ะทุกคนค่ะ ปกติหยินจะไม่กินอะไรหวานๆแบบนี้นะแต่ว่าพอชิมแล้วอะเอาเป็นโอเคนะมันอร่อยอ่ะ
หมายเลขตัวต่อไปหมายเลขหลักเตรียมตัวครับเบอร์2
อย่าเล่นรอบหน้าเข้าไปค่ะสายฝันกลางว่างอยู่ค่ะ รอบหน้ากับตัวใหญ่นะคะ
1 2ครับ12มีแล้ววางครับ มีซ้ำวางซ้ำนะมีเบิ้ลวางเบิ้ลเลยนะครับก็แต่ครับยกหน้าหมายเลข ตัว2หลักหมายเลข 21
สวัสดีค่ะอยู่กับหยินในช่อง YinFinFood นะคะ
21
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเรายังอยู่กันที่งานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีค่ะงานนี้นะคะเริ่มตั้งแต่วันที่1 ธันวาไปจนถึง
มีแล้ววางครับ มีซ้ำวางซ้ำนะครับมีเบิ้ลวางเบิ้ลจะเล่นรอบหน้านั่งรอนั่งชม รอบหน้ารางวัลใหญ่รอบนี้จะแจกใหญ่ครับขอบคุณที่ล้วงให้รุ่น
12 ธันวาคมเลยค่ะ ทุกปีนะคะ อุดรเขาจะจัด เดือนธันวาเนี่ยตั้งแต่วันที่1ถึง12 ของทุกปีเลยค่ะทุกคน
หมายเลขตัวต่อไป
ใครที่ยังไม่เคยมาสามารถมาได้นะมาไม่ทันปีนี้ปีหน้ามาได้ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่นี่เลยค่ะที่โซนทางเข้า
2ตัว 2 หลักครับหมายเลข 30 30ครับแล้วก็ หมายเลข 30แล้วก็มี
พลาซ่าค่ะทุกคน
โตแล้วนะครับที่มา
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมากินถังหูลู่กันค่ะ ร้านนี้นะคะอาจจะเป็นแบบถังหูลู่ธรรมดาธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ
อันนี้สี่มุมเลยครับ 12 24
นี่เลยค่ะเขามีอันนี้นะทุกคน
21 ด้านนี้เป็นแนวตั้งนะครับ
อันนี้คือกระดาษที่แปะไว้
15
แต่สามารถมันไม่ใช่กระดาษธรรมดานะเป็นกระดาษกินได้นะทุกคนค่ะ
ดูไปที่หมายเลข 2
เรายังไม่เคยเห็นนะ ปกติแล้วก็จะไม่มีอะไรเนาะมีแต่ไม้แล้วก็เสียบผลไม้ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นกระดาษอะไรคะพี่
เป็นกระดาษแป้งค่ะทานได้เลย
อ๋อ กระดาษอันนี้เขาทำจากแป้งนะคะ สามารถกินได้นะ มันจะละลายในปากเลยเหรอคะอ๋อ ทุกคนถือว่าไม่แพงนะไม้ละ30 บาท ปกติเนี่ยสตรอเบอรี่ฉ่ำๆใหญ่ๆขนาดนี้เนี่ยเขาขาย50-60แล้วนะ ร้านนี้ค่ะทุกคน ร้านเจ๊จอยถังหูลู่ค่ะ อยู่ทางเข้าพลาซ่านะคะ ขายถังหูลู่ไม้ละ30 บาทเท่านั้นเอง และนี่มีกระดาษกินได้ให้เราลองด้วย ปีนี้น่าจะเป็นปีแรกที่แบบว่า มีถังหูลู่ติดกระดาษกินได้นะคะ นั่นไง มาดูบรรยากาศในร้านนะคะทุกคนถือว่าขายดีนะทุกแบบต่อแถวซื้อเลยอะ แล้วแถวนี้มันก็โล่งเนาะหน้าร้านแบบบรรยากาศดีโล่งนะคะ ไม่แออัดนะ ทุกคนสามารถมาอุดหนุนได้นะ อันนี้เนี่ยตั้งแต่วัน เริ่มงานแรกๆอ่ะเราเคยมาซื้อแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวให้ทุกคน ดูกันนะคะ ว่าถังหูลู่ร้านนี้เนี่ยอร่อยยังไง เราถึงได้มาซ้ำนะ แล้วก็พาเพื่อนๆมากินนะคะ นี่ ร้านนี้เขาจะผสมให้เลย มีหลายอย่างนะทุกคน มีสตรอเบอรี่แล้วก็องุ่นไซมัสแล้วก็มีส้มด้วย
เข้าไปเลยค่ะด้านในเลย
สามารถผสมได้เลยนะคะ
ตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่
สตรอเบอรี่นี่แพงนะ ลูกใหญ่ด้วยนะ30 บาทก็คือแบบราคาแบบน่ารักกรุบกริบ
กี่บาทคะ60ค่ะ
เอารวมค่ะ เอาเดี๋ยวนี้ ค่ะพี่อาร์น้ำไหนลูก ฮะ อะไรนะ ไม่เอาเหรอ อ๋อเอามาเดี๋ยว โอเคค่ะ
กระดาษทานได้นะคะ
นี่ ทุกคนค่ะ นอกจากจะมีถังหูลู่ขายแล้วนะ เป็นร้านถังหูลู่ก็จริง แต่ว่านี่เขามีช็อกโกแลตดูไบขายด้วยนะ <laughs> อันนี้คือทำเองเลยเหรอคะ
เองค่ะ
ช็อกโกแลตดูไบชิ้นละ100 บาทที่เป็นรูปหัวใจแบบนั้น เดี๋ยวเรามาทางนี้ค่ะ เพราะว่าลูกค้าเริ่มเยอะแล้วไปทางนี้ค่ะ มาทางนี้ก่อน
ครับมีเบิ้ลวางเบิ้ล
กระดาษกินได้นะลูก
หมายเลขตัวต่อไปครับ
ไม้ไหนคะ
เอานี้เลยเหรอ
12ตัว 2หลักหมายเลข 15
นี่เอาช็อกโกแลตด้วยค่ะ
15ครับมีระวางหมายเลข 15 ครับหมายเลขตัวต่อไปเลยครับ
เป็น130 บาทนะคะ
ตัวนี้ค่ะ อันนี้เนาะ
หมายเลขตัวต่อไป
ขอบคุณนะคะ
หลักเดียวตัวเดียวครับเบอร์ 2
อันนี้ช็อกโกแลตดูไบก็คือแบบไม่เคยกินเลยข้างในเป็นอะไรคะพี่
หมายเลข2 ครับมีระวาง
ข้างในจะมีไส้เส้นคูนาฟ่ากับถั่วพิสตาชิโอค่ะ
หมายเลขตัวต่อ
นี่ถั่วอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้แล้ว
หมายเลขตัวต่อไป 2ตัว2หลัก
ก็คือเรียกยากมากนะคะนี่เรามาสนใจอันนี้ดีกว่าถังหูลู่นะคะ
มีระวาง
ถังหูลู่ก็คือเป็นผลไม้เคลือบน้ำตาลนะคะทุกคน
มีตัวหมายเลข3 2 15
ร้านนี้คือดี ก็คือแบบ น้ำตาลเขาไม่แข็งโป๊กอ่ะ เนี่ยเมื่อกี้ถามว่าเสี่ยอานเอาไหมเสี่ยอานบอกไม่เอาแข็ง ก็คือเขาฝังใจมาจากร้านอื่นที่เคยซื้อแล้วแบบ ระดับน้ำตาลคือแข็งมากกัดไม่ได้นะคะ แต่ร้านนี้ก็คือแบบ กัดง่ายมากแล้วก็ แผ่นกระดาษกินได้เนี่ย มันก็จะละลายในปากเลยค่ะทุกคนค่ะ ปกติหยินจะไม่กินอะไรหวานๆแบบนี้นะ แต่ว่าพอชิมแล้วอะเอาเป็นโอเคนะ มันอร่อยอะ ต่อไปเรามาดูช็อกโกแลตดูไบกันค่ะ ว่าเป็นยังไงนะ ไม่เคยกินนะอันนี้คือครั้งแรกเลยอ่ะ อันนี้รีวิวหน่อยค่ะ ในโชว์ก่อน อันนี้นะคะ เป็นช็อกโกแลตดูไบเขาทำมาแบบน่ารักมาก เป็นรูปหัวใจนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้ย จับดีๆนะ100 บาทเลยนะ อย่าให้หล่น <laughs> อ่ะบิเลย ว้า ข้างในจะเป็นสีเขียวแบบนี้เขาบอกว่ามันเป็นถั่วนะคะ ถั่วอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่เรียกยากมาก <laughs> ก็อร่อยอยู่นะ เหมือน ขนมอะไรอ่ะ พูดบอกเรียกไม่ถูกอ่ะ ขนมมันนั้นอ่ะ <laughs> เหมือนรังผึ้งแล้วแบบ มีไส้ที่เป็นยาวๆอ่ะเนี่ยเรียกอะไรอ่ะ อร่อยเนาะ ค่ะทุกคนค่ะถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยกินช็อกโกแลตดูไบนะ มาอุดหนุนได้นะคะ แล้วก็ถังหูลู่คืออร่อยมาก มาอุดหนุนได้นะไม้ละ30 บาทเองค่ะ ช็อกโกแลตดูไบก็ถูกนะ ปกติแล้วเห็นเขาขายกันอ่ะ160 170 180 up เลยนะ แต่อันนี้ก็คือ100 บาทค่ะ นี่เลย ร้านเจ๊จอยถังหูลู่นะทุกคนค่ะ อยู่ทางเข้าพลาซ่าค่ะ <laughs> แม่ค้าหน้าตาแบบใจดีมากยิ้มแย้มตลอดเลย
ค่ะ อะไรดีคะ
ที่อื่นแล้วแบบกัดไม่เข้าไงแต่อันนี้แบบพี่อันจริงๆ
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้แข็งเลยลูก วิช็อกเอ้ยสตรอเบอรี่อร่อยมากสตรอเบอรี่อร่อยอ่ะ เอาไหม <laughs> โอเคค่ะ ชื่อนี้เลยเจ๊จอยถังหูลู่ ร้านอื่นไม่การันตีนะ แต่ร้านนี้การันตีค่ะคืออร่อยจริง แล้วก็มีแบบว่าสตรอเบอรี่ฟองดูใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตฟองดูค่ะ
<laughs> สตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตฟองดูก็มีนะ อันนี้ก็30 บาทใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยเลือกได้เลยจ้ะหรือว่าเอาอย่างละ1 2 3ไม้ก็แล้วแต่เลยอร่อยจริง confirm โอเค ขอบคุณนะ